คุณเขมสอนครับผมลงมาในพื้นที่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดชัยนาทนะครับมาตรวจสอบบ้านที่เกิดการทรุดตัวลงไปนะครับปรากฏว่าเป็นบางหลังเท่านั้นนะครับแน่นอนครับในเรื่องของการทรุดตัวนั้นเจ้าของบ้านบอกว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ท่อน้ำนั้นได้ฝังไว้ใต้ดินนะครับแล้วเกิดการแตกร้าวตรงนี้นะครับเกือบทุกหลังคาบ้านทีเดียวนะครับอาจทำให้น้ำรั่วซึมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ทำให้พื้นดินนั้นทรุดตัวลงไปอีกหนึ่งจุดนะครับต้องบอกว่าอยู่บริเวณติดกับผืนนาของชาวนาที่นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับพื้นดินต่างระดับกันอาจจะทำให้ดินนั้นไหลลงไปนะครับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ทางโครงการบอกว่าก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างบ้านนั้นไม่ต้องกลัวนะครับอยู่ในเรื่องของการประกันสองปีอยู่แล้วครับ
ปัญหาพื้นดินบ้านเอื้ออาทรจังหวัดชัยนาททรุดตัวสร้างความหวั่นวิตกให้กับเจ้าของบ้านเป็นอย่างมากเพราะนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าเจ้าของบ้านจะต้องเสียเงินเพิ่มเพื่อซ่อมแซมบ้านของตัวเองหรือไม่
ขออนุญาตคุยกับพี่นิดนึง
ปัญจมาพรทองแดงเจ้าของบ้านเอื้ออาทรจังหวัดชัยนาท
ครับ
ประสบปัญหาพื้นปูนบ้านเกิดแตกร้าว
เข้ามาอยู่ใหม่ๆอ่ะ ว่าดินมันซุด
ทั้งที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่อาศัย
หลายปีแล้วตรงไหนพี่
ดินบริเวณหลังบ้านเกิดการทรุดตัวเป็นแนวยาว
มันเป็นโพรงเยอะไหม
เนี่ยค่ะ
ลึกลงไปเกือบหนึ่งเมตรระบบท่อระบายน้ำแตกหักใช้การไม่ได้
เป็นแบบ
นอกจากนี้บ้านอีกหลายหลังยังมีปัญหาเรื่องห้องน้ำใช้การไม่ได้ชักโครกกดไม่ลงท่อระบายน้ำไม่ระบายเวลาอาบน้ำเสร็จก็ต้องมาตักน้ำทิ้งออกจากห้องน้ำ
เราก็ไม่คิดว่ามันจะไปขนาดนี้ เขาบอกเขาบอกไม่ต้องกลัวซุดนะตอกเสาเข็มเยอะ
อืม
<laughs> ไม่ต้องกลัวบ้านพังนะ
อืม อืม
ดิน แต่กำแพงเนี่ยลึกนะ ลึกมากเลยไม่รู้มันรอดไปยังไง
คือ พอทางเนี้ยมันชุ่มน้ำ แล้วความต่างจากบ้านกับนา มันสูงกันกันมาก เรามีกำแพงกันดินอยู่นะครับ แต่เวลาเขาทำนาทิ้งเขาก็จะปาดดินออกไป แต่เมื่อไรฝนตกหนักๆ
อ่า
แล้วตอนเนี้ยหลังบ้านเราต่ำไงปกติอะมาตรฐานก็คือมันทุกทุกจุดมันเสมอกัน
อ่าเป็น อืม
พอน้ำขังมากๆ ดินก็นุ่ม ดินนุ่มมันก็มีโอกาสปิ้นออกไปมาก
อืม อืม
แต่บางหลังถ้ามีคนอยู่ พอเริ่มปิ้นเริ่มอะไรเขาก็แจ้งแล้ว แต่ว่าที่ไม่ได้อยู่
ค่ะก็ก็แจ้งตั้งแต่เข้ามามารับกุญแจบ้านเลยนะค่ะ
ขณะที่ไฟฟ้าส่องแสงสว่างทางภายในหมู่บ้านก็ไม่ติดและที่มีปัญหาหนักคือท่อระบายน้ำบนถนนในหมู่บ้านมีการก่อสร้างไว้สูงกว่าพื้นถนนกว่าสิบเซนติเมตรทำให้เวลาฝนตกน้ำไม่สามารถไหลลงท่อได้ทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นประจำในส่วนของค่าน้ำประปาแพงจนผิดปกติเจ้าของบ้านเอื้ออาทรอยากให้การเคหะชุมชนนครสวรรค์ในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการเข้ามาซ่อมแซมและแก้ไขปัญหาโดยด่วน
ค่าน้ำแพงแพงมากเลยแต่เราไม่รู้จะไป นั่นที่ไหน
แพงมากนี่
คือแพงมากนี่คือเขาว่าสิบเจ็ดบาทหรือไงเนี่ยนะหน่วยละ แพงแพงแพงจริงบางหลังอ่ะเขาไม่ได้มีกิจการอะไรเลยเสียเป็นพัน เขาก็ไม่รู้จะไปพูดกันที่ไหนไปร้องกันที่ไหนค่าน้ำแพงเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะติงเรื่องค่าน้ำนี่เนี่ยแต่ค่าค่าไฟมันตามมิเตอร์เขาอยู่แล้ว
ค่าไฟ
นั่นเนี่ยถ้าไม่ใช้ก็ยังแปดห้าเลย มาเก็บอะ อันน่ะ อันนั้นเนี่ยแต่ก็เนี่ยขอร้องให้ตรงค่าน้ำหน่อยค่าน้ำแพงมาก
โครงการบ้านเอื้ออาทรจังหวัดชัยนาทเป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของการเคหะชุมชนนครสวรรค์มีทั้งหมด สองร้อยหกสิบเจ็ด หลังเปิดให้จองตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีกำหนดให้เข้าอยู่อาศัยในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่เกิดปัญหาบริษัทผู้รับเหมาทำให้การก่อสร้างล่าช้าออกไปนานเกือบ เจ็ด ปี โดยเพิ่งมาแล้วเสร็จในปีนี้ขณะนี้มีชาวบ้านเข้าไปอาศัยแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่างก็ต้องประสบปัญหามากมายกับบ้านที่สร้างไม่ได้คุณภาพ อเนกพลพินโยถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮาร์ดคอข่าว รายงานครับ